สวัสดีครับผมแม็กที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับอ่ากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับอ่าวันนี้ผมพามาพบกับเจ้ารถคันรุ่น DBL Sport นะครับรถรุ่นยอดนิยมเลยนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัว Single Turbo นะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะครับจัดว่าตัวนี้เป็นสายโดดเลยนะครับรถเดิมๆนั้นให้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ได้รับการยอมรับเลยนะครับว่าลูกค้าหลายท่านรีวิวมาว่าแรงนะครับตัวนี้ยังไม่ต้องแต่งเครื่องอะไรเลยนะครับด้วยสมรรถนะที่เป็นโช้ค monotube นะครับแล้วก็เป็น ตัวที่ เป็นตัวรุ่นใหม่ที่มาแทนตัวรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ด้วยนะครับเดี๋ยวพาเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับว่า ตัวนี้แต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถผ่อนดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวพามารับชมกันเลยนะครับแล้วก็ก่อนจะไปรับชมนะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องของผมไว้หน่อยนะครับหรือท่านใดสนใจรถนะครับปรึกษากับผมได้เลยนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับแล้วก็สามารถมาทดสอบลองทดลองรถได้เลยนะครับอ่าอันนี้เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ นะครับฝากไว้หน่อยนะครับหรือจะ add ไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับปรึกษาไว้ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้มีรถ ราคาพิเศษเยอะเลยนะครับเป็นรถเก่าค้างสต็อกก็มีนะครับแล้วก็รถใหม่ก็มีนะครับท่านใดอยากได้รถใหม่ก็สามารถจัดการให้ได้นะครับส่วนรถเก่าก็มีนะครับส่วนรถเป็นแสนเลยนะครับอ่าครับเดี๋ยวผมพามารับชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับกับเจ้าตัวรุ่น DBL Sport รุ่นใหม่ของ Ford Ranger ของเรานะครับเอาละครับไปรับชมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรที่ด้านหน้าเลยนะครับล้อของ Oasis นะครับ แล้วก็ยางของโอตานินะครับอ่าตัวนี้ด้านหน้านะครับ เดิมนั้น เดี๋ยวผมจะติดฟิล์มเข้าไปให้นะครับ ฟิล์มเป็นขนาด สี่สิบทับหกสิบ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดให้วันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะทำการ พี ดี ไอ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็รูปทรงของฝากระโปรงที่ระบายอากาศได้ดีเลยนะครับ รองรับอากาศจากด้านหน้าที่กระจังของเรานะครับ กระจังหน้าเดิมจากโรงงานก็อย่างนี้เลยนะครับ ก็จัดว่าสวยเลยนะครับ เป็นสีกาไฟตัดตรงกลางมาเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ Ford ที่มี สัญลักษณ์ที่เป็นสีกาไฟตรงด้านบนครอบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าให้มาด้วยไฟ daytime ด้วยนะครับ เป็นไฟรูปทรง C-clamp นะครับ จะสามารถเปิดได้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็ปิดได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟ C-clamp จะ ดับนะครับ แล้วจะเป็นแบบไฟเลี้ยวเพื่อความชัดเจนนะครับ ไฟด้านในเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติด้วย อ่าเป็นดีไซน์ของ Ford เราเลยนะครับ ขอบสีดำกาไฟมาจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูป C-clamp เหมือนกับตัวไฟ daytime ข้างบนนี้เลยนะครับ เป็น signature ของเจ้าตัว Ford เรานะครับ ทุกรุ่นนะครับ อ่า DBL Sport นะครับ แต่ละรุ่นก็จะมีอย่างนี้นะครับ แต่ว่าดีไซน์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นตัวเสริมแพ็กเกจนะครับ ถึงจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ก็คือแถมของมากมายเลยนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อที่จัดให้นั้นเป็นล้อขนาด ยี่สิบ เลยนะครับ up size มาเลยนะครับ เดิมเขาเป็นล้อขนาด สิบแปด นะครับอ่านี้ผมใส่ยางโอตานิให้ด้วยนะครับ เป็นขนาด สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยาง เอ ที นะครับ วิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระเลยนะครับ ทางเรียบก็จะมีเสียงหน่อยนะครับ ต้องขอต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นยาง กึ่งออฟโรดนะครับแต่เป็นทางขรุขระทางฝุ่นก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับอ่าก็จะมีล้อเนี่ยแหละครับ แต่งเข้าไปให้นะครับ แล้วก็ส่วนคิ้วเดิมของเขานะครับ คิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นเดิมมาจากโรงงานสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จัดว่าสวยเลยนะครับ เดิมจากโรงงานก็สวยแล้วนะครับ รถรุ่นนี้จัดว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับ กับสมรรถนะของเขานะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นตัวครีบระบายความร้อนที่มีสีกาไฟตรงขอบ แล้วก็สัญลักษณ์บอกว่าเป็นเทอร์โบนะครับ เป็น single turbo เป็นเกียร์หก speed อัตโนมัตินะครับ รุ่นนี้ อ่าแล้วก็ไฟ ไฟเลี้ยวที่หูกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สีเทานะครับ ตัดสีดำด้านด้านบนนะครับ อันนี้ไม่ใช่สีกาไฟนะครับ เป็นสีเทาขออภัยนะครับ แล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับ ด้านล่างไม่มีเซ็นเซอร์อะไรนะครับ ตัวนี้ยังโล่งๆอยู่นะครับ ยังไม่มีตัวช่วยอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านข้างนั้นเดิมเขาก็จะเป็นบันไดขึ้นนะครับ ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ บันไดขึ้นขนาดแบบนี้นะครับรองรับน้ำหนักได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเลยนะครับ เป็นยึดติดกับตัวถังเลยนะครับ จากโรงงานเลย เป็นแล้วก็ระบบสตาร์ทนะครับ เป็นกุญแจ push start smart keyless นะครับ เมื่อเราสอดมือเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อการปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะล็อกแล้วก็อย่างนี้นะครับ เพียง touch screen ตรงปุ่มนี้นะครับ ก็จะล็อกรถเลย ด้านในก็จะให้ความคุ้มและความหรูหรามาเลยนะครับ ในส่วนของประตูนะครับ เป็นหนังนะครับ ตรงนี้แล้วอันนี้เป็นปลดล็อกนะครับ สามารถเปิดปิดฝาถังน้ำมันได้ทั้งฝั่งคนผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเลยนะครับ เพียงกดนี้ก็จะสามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้นะครับ แล้วก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพลาสติก พลาสติกตัดดีไซน์มาให้ด้วยนะครับ เป็นเงาแบบ feel สามมิติเลยนะครับ แล้วส่วนกระจกมองข้างก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับ แล้วการเปิดก็แบบบีบเข้าหาตัวนะครับเราจะมีตะเข็บสีขาวเป็นดีไซน์ของรุ่นสปอร์ตนะครับ ส่วนตรงนี้นะเป็นสีอลูมิเนียม สีเทากราไฟต์มาเลยนะครับ ออกเทาๆหน่อยนะครับ ตัดเข้าไปให้นะครับ ก็จะให้ความสวยงามดุดันมากครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหนังนะครับพลาสติกด้วยนะครับ ผสมกันเป็นหนังชนิดพิเศษเลยนะครับ จุดวางสัมภาระมีครบเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงตรงประตูด้วยนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นด้านในด้านในก็จะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ จะสามารถเปิดได้จากฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นแอร์แอร์ที่เป็นรูรังผึ้งรูและรูแอร์ของเรานี่นะครับ จะตัดขอบสีดำมาให้เลยนะครับ แยกปรับซ้ายขวานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็จะมีสี feel แบบสีอลูมิเนียมนะครับ ออกสีเทาๆด้วยนะครับ เข้มๆเลยนะครับ เป็นสีกราไฟต์จากโรงงานนะครับ แล้วก็แต่ว่ารุ่นนี้ยังไม่มีนะครับ ตัวที่วางแก้วน้ำนะครับ ติดตั้งเพิ่มได้ครับ แล้วก็จะเป็นด้านในก็จะเป็นเกระนะครับ เกระตัวนี้ ก็จะมีในทุกรุ่นนะครับ ส่วนเบาะเขานั้นต้องเป็นเบาะปรับ manual นะครับ ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ ยังไม่เป็นตัวไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ เบาะเขาก็จะมีดีไซน์ที่เป็นรูปทรงสปอร์ตนะครับ มีสัญลักษณ์สปอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัด สีแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับอีกทีหนึ่ง ส่วนเกียร์เขาเป็นเกียร์ tower bar นะครับหก speed นะครับ พร้อมโหมดการขับขี่นะครับ เป็นปรับ cruise control ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จแบต wireless charge นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีทั้ง ยู เอส บี Type C แบบเสียบสายด้วยนะครับ จอ touch screen มัลติมีเดีย touch screen ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ iOS และ Android ได้เลยนะครับ กับจอขนาดนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Ford Pass แล้วก็สามารถเช็คน้ำมันเครื่องทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ feel แบบ ตัวแทนหน้าจอแผง control โทรศัพท์เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยเป็นเบรกมือนะครับ แบบ tower นะครับตรงนี้จะเป็นจุดสัมภาระใส่ของได้นะครับ นี่ ด้านในก็จะมีรูชาร์จแบตให้ด้วยนะครับแล้วท่านใดจะจอดรถแบบ ปลดไหลปลดไหลได้นะครับก็จะสามารถเอาเบรกมือลงได้เลยนะครับไม่ต้องมากดอะไรตรงนี้แล้วนะครับ ในรุ่นของเอเวอเรสต์จะต้องมาดึงสายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าตรงฝั่งคนขับนะครับ ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับก็จะได้พวงมาลัยไฟฟ้า e-Part ของ Ford เราไปเลยนะครับตัวนี้มีในทุกรุ่นนะครับให้ความคมแน่นอนนะครับตัวนี้หมุนได้แบบง่ายๆเลยนะครับเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับเราจะมีระบบ Cruise Control นะครับสามารถตั้ง limit ของรถไว้ได้ด้วยนะครับที่ตรงปุ่มพวงมาลัยด้านซ้ายของเรานะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของพวงมาลัยเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะมี feel ตัดหนังแบบสวยๆมาให้เลยนะครับตัวนี้ ตรงกลางนั้นก็จะเป็นสีกาไฟนะครับสี พิเศษจาก Ford เราเลยนะครับตัดมาให้ตรงนี้เลยนะครับในรุ่นพิเศษแบบนี้นะครับก็จะจัดให้เลยหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับเดี๋ยวยังไม่ขออนุญาตไม่เปิดนะครับตรงนี้ เดี๋ยวต้องรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Push Start นะครับก็คือเพียงกดปุ่มพร้อมเหยียบเบรกนะครับก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับตัวนี้ส่วนด้านขวาของคนขับก็จะเป็นแผง control ไฟนะครับตรงนี้ปรับ ความเข้มของหน้าจอนะครับแล้วก็อันนี้หมุนเลือกไฟนะครับเป็นไฟ auto ไฟปกตินะครับไฟธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบเวลาจอดนะครับแล้วก็เป็นการดับไฟนะครับสามารถเลือกได้เลยนะสามารถปรับ พวงมาลัยตามคุณลูกค้าได้เลยนะครับ นี่นะครับเบาะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับเบาะของ Ford รุ่น DBL Sport นะครับก็จะมีดีไซน์ที่ สวยๆมาเลยนะครับความพิเศษของเบาะตัวนี้ ที่ให้มากับเจ้าตัวราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวสักพัก นี่ครับเบาะของเขานะครับก็จะเป็นคำว่าสปอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว ขั้นตรงกลางนะครับเป็น feel design ของเขาเลยนะครับแล้วก็ให้ความสบายนะครับแล้วก็ความกระชับในการนั่งด้วยนะครับเพราะว่าเขาโอบเข้าที่เอวเลยนะครับกับเบาะรูปทรงสปอร์ตนี้นะครับ นะครับเป็นปรับแบบ manual นะครับสามารถปรับได้เลยนะครับ ปรับได้หลายแบบด้วยนะครับด้านฝั่งขวานะครับก็จะมาที่ปุ่ม control นะครับปุ่ม control กระจกทั้งสี่จุดนะครับพับไฟฟ้าได้นะครับล็อกกระจกแล้วก็ปรับองศาของกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ปลดล็อกเปิดล็อกแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันได้เลยนะครับ ส่วนในจุดบีบก็จะเป็นจุดบีบเข้าหาตัวนะครับเพื่อเปิดประตูนะครับเช่นเดียวกับฝั่งผู้โดยสารนะครับตัดสีกับไฟมาให้เลยนะครับ ดีไซน์สวยๆเลยนะครับกับเจ้าตัว DBL Sport ตัวนี้นะครับมีหูจับราวยึดขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับขึ้นง่ายครับรถยกสูงไม่ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วกระจกเป็นกระจกปรับแบบตัดแสงข้างหลังด้วยนะครับตรงกลางข้างบนก็จะเป็นตัว เก็บสัมภาระนะครับอันนี้เก็บแว่นตานะครับแล้วก็เปิดไฟเพียงทัชสกรีนที่ไฟก็ได้นะครับหรือจะเปิดสวิตช์ตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็มีสวิตช์เปิดไฟได้หมดเลยนะครับ ตรงกลางก็จะมีด้วยนะครับไฟตรงกลางนะครับ ในห้องผู้โดยสารนะครับก็จะมีไมค์ที่รับคำสั่งเสียงจากด้านบนด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะมาด้วยดีไซน์เบาะที่เป็น feel เดียวกับผู้ขับขี่ด้านหน้าเลยนะครับแต่ไม่มีคำว่าสปอร์ตนะครับแต่จะ มีดีไซน์ที่เขาเป็นตัดแบบนี้มาให้นะครับสวยๆเลย สามารถปรับพับได้นะครับแล้วก็ยกเบาะได้นะครับเก็บสัมภาระอยู่อุปกรณ์ของเราอยู่ด้านล่างนี้ก็สามารถเก็บได้ครับมีแอร์ข้างหลังให้นะครับแอร์ข้างหลังเป็นแอร์สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีจุดชาร์จแบตด้วยนะครับ จุดชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเสียบแบบที่เสียบบุหรี่ได้เลยนะครับ แอร์ยังปรับรวมกันอยู่นะครับยังไม่แยกนะครับ ในส่วนด้านบนก็จะมีที่แขวน สัมภาระด้วยนะครับแล้วก็จะมีหูยึดจับนั่งนะครับ แล้วก็จะมีตรงเสานะครับจะมีจุดขึ้นด้วยนะครับสามารถขึ้นได้ง่ายเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีปุ่ม control กระจกให้ด้วยนะครับพร้อมสีกาไฟตัดมาให้ตรงเบ้าจับตรงนี้เลยนะครับ บีบเข้าหาตัวเช่นกันนะครับเป็นหนังพิเศษนะครับแล้วก็เป็นพลาสติกตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของเจ้ารุ่นสปอร์ตหรือรุ่นฟอร์ดเราทุกรุ่นนะครับตรงขอบของกระบะนั้นเขาจะมีเจาะ รูมาให้เลยนะครับเพื่อถอดตรงนี้ออกแล้วก็ติดตั้งเสริมราวเหล็กหรือเสริม อุปกรณ์ต่างๆเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้ง liner นะครับเดี๋ยวจะติดตั้ง liner ให้นะครับ ของฟอร์ดเรานั้นก็จุดไฟเชื่อมต่อปลั๊กไฟก็จะอยู่ตรงล่างนี้เลยนะครับสามารถดึงออกได้นะครับแล้วก็จะพ่วงสายไฟเข้ามาด้านนี้ได้นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับบางท่านเพิ่มเป็นตัวไฟปั่นไฟเครื่องปั่นไฟหรือเครื่องอะไรก็สามารถ เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะพ่วงปลั๊กตรงบริเวณนั้นก็ได้นะครับบริเวณนั้นก็จะเป็นจุด ที่เป็นตัวเสียบปลั๊กนะครับติดตั้งเพิ่มได้นะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ สามารถมีจุดเสียบปลั๊กชาร์จแบตหรือใช้ไฟเพิ่มตรงนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของความพิเศษของเจ้าตัว DBL Sport นะครับตรงขอบตรงนี้ก็จะมี feel แบบไม้บรรทัดวัดให้เลยนะครับขนาดหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ สำหรับสายใช้งานนะครับหรือเป็นช่างไม้ที่จะต้องวัดสิ่งของนะครับก็จะสามารถวัดตรงขอบกระบะของเราได้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเจาะรูมาให้ด้วยนะครับเพื่อรองรับการติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีไฟเอ่อมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับตรงโลโก้ Ford นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเขาเป็นแบบซับน้ำหนักผ่อนแรงนะครับก็จะน้ำหนักเบามากเลยนะครับยกมือเดียวเลยครับนี่ เบาๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีจุดวางแก้ว จุดวางสัมภาระที่ดีไซน์มาเพื่อความใช้งานให้คุ้มเลยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้แบบเบาเลยนะครับ เดี๋ยวผมยกมือเดียวเลยครับเบาๆนี่ครับแล้วก็ไฟเบรกนะครับ ในไฟท้ายของเขานั้นยังเป็นหลอดไฮโดรเจนที่ไฟเลี้ยวอยู่นะครับแล้วก็ไฟถอยหลังด้วยนะครับแต่จะเป็นกึ่งไฟ แอล อี ดี ด้านบนที่เบรกนะครับจะเป็น แอล อี ดี อยู่ช่วงนี้นะครับแล้วส่วนด้านในจะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับอ่า ด้านข้างก็จะไม่มีนะครับไฟตรงนี้จะเป็นตัวที่เป็นดีไซน์ไฟทับทิมนะครับ ในส่วนของด้านข้างบันได Next Gen ก็จะมีตัวขึ้นด้านข้างมาให้ด้วยนะครับเป็นบันไดแบบ feel รุ่น Next Gen นะครับ ก็จะอยู่ที่ ด้านข้างของทุกรุ่นนะครับ กันชนท้ายนะครับเป็นเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับกันชนท้ายที่มาด้วยสีเดียวกับตัวรถเลย ในรุ่นแพ็กเกจก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็จะมีไฟ สีขาวอยู่ในรูนี้นะครับเมื่อเราจอดนะครับก็จะมีไฟโชว์ทะเบียนเราด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นโช้ค monotube นะครับ มาพร้อมล้อ ขนาดสิบแปดนะครับแต่ว่าอันนี้แต่งเพิ่มเป็นล้อขนาดยี่สิบเข้าไปนะครับ อันนี้คือหน้าตาของโช้ค monotube นะครับ อ่าเป็นโช้คแบบผสมน้ำมันกับแก๊สนะครับเป็นโช้คแบบใหม่นะครับ ระบบของ Ford เรานะครับแล้วก็เป็นการ twin โช้คนะครับก็คือโช้คที่สามารถที่ออกห่าง กว้างกว่าเจ้าอื่นๆนะครับเพื่อความ ไม่โคลงเคลงนะครับแล้วก็ความกระชับในการเลี้ยวนะครับ ด้านหลังข้างล่างนั้นก็จะเป็นตัว ล้อที่เป็นล้ออะไหล่นะครับ อ่าแล้วก็ให้ดูช่วงล่างนะครับนี่ ช่วงล่างสวยๆหรูๆเลยนะครับแล้วก็ตัว Ford ที่เป็นสัญลักษณ์ Ford ก็คือตัวกันโคลนนะครับ ที่ให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเยอะนะครับท่านใดสนใจนะครับ ผมแม็กที่ปรึกษาการขาย Ford นะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับ ตอนนี้หรือวันไหนจะออกรถนะครับทักหาผมได้เลยนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับรถรอส่งมอบแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวอีกวันสองวันนี้ก็จะได้ออกแล้วครับคันนี้ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับว่าเจ้าคันนี้รับโปรโมชั่นพิเศษอะไรไปบ้างนะครับผ่อนอยู่เดือนเท่าไหร่นะครับเอาละครับเดี๋ยวพารับชมตอนคลิปปิดนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับชุดด้านนอกนะครับที่เป็นชุดกระจังหน้าของตัวแปลง Raptor นะครับก็จะได้กระจังหน้าที่เป็น FORD แบบ Raptor ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟสิวสามจุดพ่วงเข้าไปด้วยนะครับหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าคนนี้เขา ให้สิทธิ์ติดเข้าไปเป็นสีเหลืองนะครับก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มี ครอบไฟหน้าตรงไฟ daytime นะครับเป็นตรงรูปทรงสีแคมพอดีเลยนะครับสีดำนะครับ แล้วส่วนด้านข้างก็จะเป็นชุดคิ้วซุ้มล้อที่มาพร้อมกับการแปลงหน้าเป็น Raptor เลยนะครับ ก็จะงานเนียนๆเลยนะครับติดกาวเข้าไปแบบแน่นๆเลยนะครับ อ่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีตกแต่งภายในอีกนิดหน่อยนะครับกับการเคลือบแก้วนะครับ เดี๋ยวเคลือบแก้วเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ เบ้ารองมือจับก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังติดฟิล์มให้อยู่นะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมต้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้หน่อยนะครับผมแม็กที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนคร เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไฟที่ผมบอกไปนะครับมีไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็ครอบฝา ครอบไฟท้ายด้วยนะครับตัวนี้ นะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมทักกันเข้ามานะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
มอส